สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมงวดนี้เจอกันเหมือนเดิมนะครับ คุณน้ำหนึ่งบอกแล้วนะครับ ยืนยันแล้วนะครับว่าคอหวยทุกท่านนะครับ เตรียมพร้อมเจอกันนะครับ หลังจากที่แม่น้ำหนึ่งนะครับ โดนตำรวจบุกรวบคาบ้านนะครับ ตอนนี้แม่น้ำหนึ่งไม่ทิ้งแฟนหวยแน่นอนนะครับ ออกมาย้ำแล้วนะครับว่า แฟนหวยใจชื้นแน่นอนครับ แม่น้ำหนึ่งยอมรับเลยว่างวดนี้มาแน่นอนนะครับ โดยที่มีการไลฟ์สดผ่าน Facebook แม่น้ำหนึ่งแปดแปดนะครับ โดยได้อธิบายถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่บุกมาควบคุมตัวที่บ้านนะครับ ไม่มีการขู่เข็นแต่อย่างใดนะครับ เพียงแต่ว่ามาแจ้งข้อกล่าวหาที่แม่น้ำหนึ่งกระทำผิดเกี่ยวกับการแปะลิงก์เว็บพนันในโพสต์นะครับ ซึ่งแม่น้ำหนึ่งก็ขอโทษไปแล้วนะครับ แล้วก็ขอโทษประชาชนแฟนคลับแฟนหวยด้วยนะครับผม โดยนะครับประเด็นที่สองครับ หากว่ากระทำความผิดแล้วเจ้าหน้าที่ไม่เข้ามาตรวจสอบนะครับ คนก็จะมองว่าแม่น้ำหนึ่งนี้อยู่เหนือเอกสิทธิ์อื่นใดหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าการกระทำความผิดก็มีแค่ความผิดเดียว คือการแปะลิงก์นะครับ เว็บการพนันนะครับทำให้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาในส่วนนี้นะครับ ส่วนแฟนหวยนะครับก็สามารถที่จะติดตามแม่น้ำหนึ่งได้ปกตินะครับ แล้วก็ลุ้นหวยกันต่อนะครับ ว่างวดนี้นะครับ แม่น้ำหนึ่งนี้จะให้อะไรนะครับ งวดนี้เจอกันเหมือนเดิมนะครับผม